มุมมองนี้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ลงมาจอดอยู่ที่สนามเทนนิสเลยนะครับผม โอเคครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นโต๊ะปิงปองครับผม นี่ครับ <laughs> สวยงามครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ ครับผมก็นะครับเขานะครับก็จะเป็นการเอาบอร์ด Flight Control ของโดรนนะครับโดรนซิ่งนะครับผมมาใช้ในการควบคุมการทำงานของมอเตอร์แต่ละตัวนะครับ แล้วก็ควบคุมการบินให้บินเสถียรนะครับผมโอเคครับส่งงานนะครับเฮลิคอปเตอร์ของพี่ประเด็จนะครับผมตัวนี้เป็นงานดัดแปลงนะครับเป็นโปรเจกต์นะครับก็คือตัวนี้เป็นรุ่น 2 นะครับผมเป็นเวอร์ชัน2นะครับเอาเฮลิคอปเตอร์ X360 มาดัดแปลงทำเป็น2ใบพัดหน้านะครับผมโอเคครับการทำงานก็ประมาณนี้นะครับก็จะ control เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็จะมีการ์ดกันใบนะครับสามารถเล่นในที่แคบสามารถเล่นในบ้านได้นะครับก็จะมีความอันตรายลดน้อยลงเยอะนะครับเพราะว่าการ์ดกันใบตัวนี้มันจะรับไปก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนตกหรือไปชนคนหรือชนสิ่งของนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ส่วนกลไกนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น2โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบบินกันนะครับเดี๋ยวผมจะบินหน้าบ้านเนี่ยครับที่แคบๆนะครับบินภายในบ้านที่อยู่ด้านนอกนะครับผมไม่ได้ออกไปบินที่ข้างนอกบ้านนะครับโอเคครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับว่ามันสามารถที่จะ control ในที่แคบได้ไหมโอเคครับผมแต่เดี๋ยวผมจะถอด Canopy Test นะครับไปครับไปลุยกันเลยครับผมโอเคครับทดสอบเฮลิคอปเตอร์โปรเจกต์ของพี่ประเด็จนะครับผมโอเคครับอันนี้ออกแบบใหม่นะครับระบบ rudder ใหม่ โอเคครับพี่ประเดชก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ ครับผม อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานการเล่นนะครับตัวนี้เป็น Flight Mode นะครับผมส่วนอันนี้เป็น Beeper นะครับเวลาเราดีด Beeper เนี่ยเพื่อให้ลำส่งเสียง นี่นะครับ โอเคเสร็จแล้วตัวนี้เป็น Flight Mode นะครับก็คือข้างบนสุดเนี่ยเป็น Angle เป็นโหมดที่มี gyro แล้วก็ fix องศาการเอียงบินปลอดภัยที่สุดนะครับตรงกลางเนี่ย flip ได้ตีลังกาได้เป็น Horizon ซึ่งก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น งานดัดแปลงนะครับมันไม่ใช่โดรนโดยตรงนะครับผมมันจะไม่แบบว่านิ่งกริบเหมือนโดรนนะครับข้างล่างก็คือเป็น Air Mode ล้วนๆนะครับบินด้วยมือตัวเองนะครับผม โอเคก็จะคือจะไม่กลับคืนมาขนานพื้นเซก็จะเซไปเลยนะครับส่วนอันนี้นะครับดีดลงมาเพื่อดับรอบมอเตอร์นะครับ เวลาเราจะเล่นนะครับผม เราต้องดันอันนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับมอเตอร์ถึงจะหมุนนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ครับพี่ประเดชขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับค่าต่างๆผมเซตในโปรแกรมให้เรียบร้อยครับพี่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ